จังหวะนี้อยู่ที่ฟิลิปลามแล้วไม่มีใครเข้าแล้วครับ เปิดมาโรนัลโดนิ่มๆมาอีกที่ชวะเบิ้ลมาแล้วไหลต่อมาที่ฟิลิปลามแล้วเปิดโค้งๆมาชาร์จจ่อๆนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะหลอกมาที่ฟิลิปลามอีกหนึ่งจังหวะแล้วหลอกไป 2 ตัวแล้วชากมา 3 ตัวแล้วเปิดนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ลมา one two กับแบ็คแฮมแล้วอยู่ที่ฟิลิปลามเหมือนเดิมแล้วเปิดโค้งๆนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะฟิลิปลามมาเองแล้วครับ ตัดในเข้ามาแล้วใส่ซ้ายหลอดม่วงม่วงนิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลย ฟิลิปลามร่างทีมชาตินั่นเองนะทุกคนนะเป็นร่างที่ดีที่สุดแล้วนะที่ผมเคยเห็นมานะสำหรับร่างนี้นะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 200 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการอัพกันเลยนะทุกคนว่าผมจะอัพยังไงนะผมก็จะอัพเป็น 3 3 10 13 4 8 แบบนี้เลยนะก็สามารถไปอัพตามกันได้นะทุกคนนะค่าพลังคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมรวม boost แล้วจะไล่ให้ดูทีละอย่างอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะโอ้โหถือว่าโหดมากๆนะครับพลังสีเขียวเข้มหมดเลย ก็มาดูส่วน boost ผมก็ใส่แบบ auto ไปนะทุกคนนะไม่ได้เลือกเจาะจงนะ ถ้าทุกคนจะใส่ก็แนะนำให้ใส่พวก crossing พวกเป็นแบบเปิดบอลอะไรมากกว่านะทุกคนนะ มาดูกันเลยว่ามันจะโหดหรือเปล่านะฟิลิปลามตัวนี้นะสูง 170 อายุ 31 ปีนะตัวนี้นะถนัดเท้าขวานะทุกคนนะเป็น attacking fullback ด้วยสไตล์นี้ผมชอบอยู่แล้วนะสไตล์เติมขึ้นไปเปิดนะ overall ก็อยู่ที่ 105 นะทุกคนนะรวม boost อะไรต่างๆแล้วนะโอ้โหดูdribbling ball control lofted pass อะไรดีหมดนะทุกคนเกมรับก็ถือว่าใช้ได้ลูกปั่นก็มีนะทุกคนโอ้โหเกมรับก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะแต่ว่านี่เลยทุกคน speed แล้วก็ speed ต้นเนี่ยโอ้โหโคตรเร็วอ่ะทุกคนบอกเลยนะพลังยิงก็มีปานกลางนะทุกคนโอ้โหดู balance แล้วก็ stamina นะโอ้โหวิ่งได้ทั้งเกมแล้วก็มีความสมดุลสูงนะทุกคนตัวนี้นะก็ถือว่าโหดเลยนะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าฟิลิปลามตัวนี้มันจะโหดสักแค่ไหนเกมรับจะดีหรือเปล่าเกมรุกจะดีหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยครับ มาทุกคนค้นหาเจอแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแบบเอาโรนัลโดขึ้นไปโขกดีกว่าว่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าไม่มีตัวโขกเดี๋ยวมันจะแบบไม่เห็นผลนะว่าเปิดไปแล้วมันไม่มีใครโขกนะ มาผมก็จะเปลี่ยนเอาโรนัลโดเข้ามาดีกว่านะ เอาไว้โขกโดยเฉพาะเลยนะทุกคนในคลิปนี้นะ มาแล้ว ก็ดับตัวของเขาตัวหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคน แล้วก็ใส่ counter target ให้โรนัลโดตัวหนึ่งก็จะประมาณนี้เลย ก็ไปดู
Hay muchísima gente gritando y cantando y por momentos, créanme,
กันในเกมเลยครับว่าฟิลิปลาม เรา จะโหดหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคน
es ensordecedor.
จะ ให้ดูทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกด้วยนะทุกคนนะให้เราดูไปพร้อมๆ
Como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables
กันนะ แต่ว่าผมก็จะแบบ
para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable.
ปั้นให้เขาได้เปิด ให้เขาได้แอสซิสต์ มากที่สุดนะทุกคนสำหรับเกม นี้นะมา
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
ดูกันต่อ อยู่ที่ฟิลิปลามยังไงแต่ ยังเปิดได้อยู่โขกไปโอ้โหเซฟ
Me encanta el panorama. Un impresionante estadio de los mejores en la región.
ยังได้อยู่นิ่มนิ่ม
¡Otro impacto! ¡Gol, gol, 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 gol!
โอ้โห ลูกแรกก็ได้เลยนะทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้แอสซิสต์ด้วยทุกคน เพราะว่ามันโขกไม่เข้านะเมื่อกี้นะ
¡Golazo! Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
ถ้า โขกเข้านี่โอ้โหได้มา 1แอสซิสต์แล้วนะทุกคนแต่ยังไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรนะ
Sencillamente brillante.
มาดูกันต่อ
Siempre un paso por delante del resto, siempre más veloz,
ดักบอลได้ เนต้าออกมา เบิร์นเข้ากลางมา 1 แล้วเบคแฮมรอฟิลิปลามเติม
más astuto. Está jugando su partido desde antes que los demás.
แล้วเติมกระชากโอ้โห
¡Qué regalo de la defensa!
เขายังเร็วอ่ะทุกคน
Lo dejaron cara a cara con el arquero.
กัวดิโอมันเร็วจังวะทุกคน
Esto es lo que pasa cuando le das espacios a jugadores con estas condiciones.
มาแต่ ไม่เป็นไร ยังไง ซอนนึงมินเปิดออกมาก็ติด
Lo dejaron solo, nadie le salió el cruce.
ยังดักได้ อยู่แบ็คแฮม แบ็คแฮมรอลามเติมลามกระชากโอ้โห
Eso es un desajuste imperdonable. El Manchester United sorprende desde el arranque.
ไม่ผ่านว่ะทุกคนแต่ ก็ยังดักได้อยู่นะทุกคนแบ็ค
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
แฮมไหลมาที่ฟิลิปลามแล้วเปิ ดโค้งๆโอ้โห ลึกเกินไปนะทุกคนไม่ถึงโรนัลโดนะเมื่อกี้นะถ้าถึงนี่โอ้โห เต็มหัวแน่นอนนะตัวนี้นะมาดูกันต่อซอนปาดตัดหลังมา
Pasa el hueco.
ยังไงไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้
Recibe en zona peligrosa.
เบิ้ลมาก็ยังดักได้อยู่
La filtra la carrera.
แล้วเป็นเกมสวนกลับของ เราแลนจิ
Ojo que la defensa está mal parada.
กไหลเข้ากลางมา
Está atento y corta.
โอ้โหส่งไม่ดีเลยลูกนี้เขาดักไว้ได้นะทุก
El Manchester United sigue ganando con ese gol tempranero.
คน ยังไงมาแล้วด้านหน้าเข้ากลางมายังดักได้อยู่
Esto continúa 1-0.
ไหลออกมาโอ้โหไม่ถึงว่ะเดี๋ยวผมจะโจมตีแบบ
Llega justo para interceptar.
ข้างขวาอย่างเดียวเลยนะ ทุกคนนะ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เราจะไม่ไปซ้ายเลยนะแล้วแต่จังหวะนะแต่ผมจะมาขวาเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าฟิลิปลามอยู่ด้านขวามือของเรา
Giggs,
นะมาดูกันต่อแล้วแทงมาหลุดแล้วไหล
linda pelota, qué bien lo vio.
มา
Gran pase, le puede pegar.
แล้วให้มาแบ็ค แฮมโอ้โหไม่
Uy, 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 menos mal que estaba ahí.
ถึงว่ะ แต่ยังดักได้อยู่ไหลต่อออกมาที่ฟิลิปลาม
Lam.
แล้วลามกระชากม้วนมา
¡Qué calidad!
ยังเปิดไม่ได้ว่ะทุกคนม้วนมาอีกทีโอ้โหออกซิ ออกซิโอ้โห
Lee bien y corta el pase.
แบ็คแฮม
Intuyó el envío y se la jugó.
มายืนขวางทางไว้นะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โห เกือบไปนะเกือบไม่ได้เปิดนะทุกคนเกือบวิ่งชนกันนะเมื่อกี้อะ
No me sorprende que lo ejecute él.
แต่ ก็ไม่เป็นไรนะมาเปิดพุ่งพุ่งมาโอ้โหไม่ได้ว่ะแต่
Tiene una pegada magnífica.
ยังดักได้อยู่ฟิลิปลามโอ้โห
La juega hacia atrás. Le mete más.
เกือบได้ ส่องไกลนะทุกคนนะเมื่อกี้นะ
Se jugó la vida para salvar al equipo. Muy bien defendido, puro reflejo.
ได้ส่องแล้วแหละแต่ว่าโดน ติดบล็อกนะทุกคนแต่ยังได้ลูกเตะมุมอยู่นะ
Allí se van preparando para su segundo córner.
มา ดูกันต่อ ไหลต่อมา ลูกสูตรฟิลิปลามโอ้โหกดผิดโอ้โหทุกคน
Beckham decide jugar corto. Cara arriba, cabezazo.
ก็จะกดให้เอ็มบัปเป้แล้วก็โดนะเมื่อ
Qué buen intento, pero algo desviado.
กี้นะแต่กดไม่โดนนะ มาไม่เป็นไรโขกไว้ได้เรายังพับสนาม
Lo ve bien, busca el pase.
บุกอยู่นะมาจังหวะนี้แหละฟิลิปลามลองขอดลอง
Tremendo, se saca el remate.
ดูนิ่มนิ่มโอ้โห
Es gol, es gol, sí, gol.
มาแล้วทุกคนไม่พลาดนะลูกนี้นะแอสซิสต์แรกสำหรับฟิลิปลามนะทุกคนโอ้โห
¡Gol! Marcan dos
มาแล้วเกือบได้แบบ2แอสซิสต์นะแต่ได้แค่1แอสซิสต์ไปก่อนนะทุกคนเกมนี้
Manchester United metió una contra letal.
นะมาดูกันต่อยังไงกระชาก มากระชากมาไหลมาให้
Sorprendió a todos.
เพื่อน
Ese es el peligro de perder la pelota en ese sector.
ยัง โดนดักไว้ ได้อยู่ ออกมา
Quedás muy abierto. Y si encima el rival aprovecha cada ventaja que le das,
อยู่ที่ลาม ลามกระชาก ลามไหลมาต่อที่แบ็ค แฮม
el margen de error se reduce muchísimo.
แบ็คแฮมหลอกแล้วแทงตัดหลังมาฟิลิปลามหลุดแล้วครับโอ้โหล้ำหน้าเฉยเลย
Estiraron la diferencia a 2 goles.
ทุกคน โอ้โห
Con el 1-0 en un partido muy dinámico.
สวยแล้วนะเมื่อกี้นะ
Ahora tienen que defender esta ventaja.
ถ้าไม่ล้ำหน้านี่โอ้โหโคตรสวยทุกคนเพราะว่าแบบแทงแบบน้ำหนักพอดีเลยแล้วก็หลุดแล้วด้วยนะ โอ้โหล้ำนิดเดียวเมื่อกี้
El Manchester United redondeó una buena primera mitad
ไม่รู้ว่าล้ำจริง หรือเปล่านะแต่ ก็น่าจะล้ำนะทุกคน
mientras nos acercamos al entretiempo.
เพราะว่า VAR ของเกมนี้มันสุดยอดนะทุกคนนะ บอกเลยสุดจริงๆนะ VAR เกมนี้นะ
Zacarías.
มาดูกันต่อ
Van elaborando el juego con ese intercambio.
ยังไงซันไหลเข้ากลางมา เบิ ร์นมายัง
Intercepta y se queda con la pelota.
ติดคานาวาโล
Sí, excelente anticipo.
แล้ว รอไม่มีใครเลยเปลี่ยนออกมาแบ็คแฮมคืนมาที่ลามแท
La abre por el sector derecho.
งต่อมาที่แบ็คแฮม
Abre la defensa con un pase entre líneas.
ฟิลิปลามเติมสิ
Beckham.
เติมสิเพื่อนเติมเติมไปเติมไปโอ้โห
Ah, pero qué magnífico corte.
นึกว่ามันจะวิ่งนะทุกคนเมื่อกี้นะ
Qué bien cortó esa jugada, se les venía la noche.
แต่ยัง ได้อยู่อ่ะ พลิกมาเองเลยก็แล้วกันมา2ตัวไปแล้วกระชากสุดเส้นแล้วเปิดนิ่มนิ่ม
El centro que va. ¡Va el cabezazo!
โอ้โห
¡Otro más, otro más, otro más!
แก้ตัวได้วะทุกคน มาแล้วนะทุกคนนะแอสซิสต์ที่ 2ของ
¡Gol! ¡Estamos empachados de
เขานะฟิลิปลามนะ
goles!
โอ้โหถือว่าโหดเลยนะทุกคนนะถือว่าเปิดแม่นอยู่
Señoras, señores, amigos del fútbol, aguanten, corazones, aguanten.
นะ แบบเมื่อกี้เหมือนแบบ จะเปิดไม่ดีเลยทุกคนแต่ว่า
Por ahora, el partido está en su primera mitad porque se ha terminado la primera parte.
ดีเฉยเลยนะเพราะว่ามันมี edge crossing นะโอ้โหถือว่าเป็น skill ติดตัวที่ดีมากๆนะทุกคนนะ
Fueron 45 minutos de lujo con un equipo que se llevó por delante al otro.
skill นี้นะ ถือว่า เข้ากับ โรนัลโด เลยแหละเพราะว่าโรนัล
Mi querido Diego Latorre, creo que la cosa
โดมี skill โขกนะ
está juzgada.
มา ดูกันต่อแทงมาหลุด แล้วหลุดแล้วฟิ
El equipo hizo todo bien, generó situaciones, las convirtió y controló el partido a su antojo.
ลิปลามฟิลิปลามโอ้โห เข้ามาช่วยบล็อกได้ทันว่ะทุกคนฟิลิปลามนะเมื่อกี้นะ
Tienen el triunfo encaminado.
โอ้โหได้ทั้ง
El Manchester United hizo todo bien durante la primera parte y se va al descanso con una tranquilidad lógica porque está ganando por 3-0.
แอสซิสต์แล้วก็เกมรับเกมรุก ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะทุกคนนะน่า จะเป็น ตัวหลักของผม แล้วนะสำหรับตัวนี้นะโอ้โหดูมันแทง
Vimos 45 minutos casi perfectos, repletos de emoción.
อะไรของมันวันนี้โอ้โหโดนเลยไหมลูกนี้นิ่มนิ่ม โอ้โหถวายพานแท้ๆนะไลอันจิกนะ
¡Golazo! ¡Qué golazo!
โอ้โหส่งอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อ
¡De Maradona! ¡El autor del gol!
กี้นะส่งโคตรเบา แต่ก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ
Este gol los mete en el partido, pero todavía la distancia de 2 goles.
มาดูกันต่อ ที่ฟิลิปลาม ไหลเข้ามา หาช่องดีลาม
Tenía mucho defensor encima, no le importó.
ลามโห
A pura destreza y luego definió magnífico.
ไม่ถึงว่ะเมื่อ กี้นะ ก็ไม่เป็นไร ไหลออกมา
Maradona es un jugador muy complicado de marcar.
โอ้โหกระตุกนิดนึง แต่ก็ยังได้อยู่ชนไว้
Los defensores intentaron desestabilizarlo, pero no pudieron evitar que rematara.
ไหลออกมา ลามสวนดูซิลาม ฟิลิปลามเติมสีลามเติมไม่
Se reanuda el partido. La diferencia es ahora de 2 goles.
เติมก็กระชากกันไปเองก็แล้วกันนะทุกคน ไหลเข้ากลางมา เปลี่ยนออกมาดูซิ
Miren qué clarito está parado el equipo. Los delanteros están plantados bien arriba y no bajan a dar una mano en la recuperación.
มันเล่นแต่แดนเดิม ก็เปลี่ยน ดูบ้างนะทุกคนให้เขาแบบ หัวหมุน ด้วยนะ
Sí, y hay mucha más presión de los volantes y los defensores.
มา ลาม เติมแล้วลามไหล มาแล้วลามเติมแล้วลาม
Quieren recuperar rápido la pelota. Es evidente que están apostando al
หู ย นิดเดียวว่ะเมื่อกี้นะ เกือบได้ว่ะทุกคน
Abre muy bien la defensa con este pase.
แต่ก็ยังไม่ผ่านเซนเตอร์ของ เขาอ่ะ
Lahm se mandó una notable corrida, impresionante,
ลาม ให้มา แล้วแทงต่อมาที่ ลามไม่ถึง
pero no puede patear el arco.
ยังไงไหลเข้ากลางมาที่เมสซี่เบิร์นออกมาที่ซอนฮึง
La abre al sector izquierdo, buen pase.
มิน ซ อนและซอน ช้าแล้วตินเบคแฮม
Cannavaro vuelve a ganarla.
เบคแฮมไหลต่อมาที่ฟิลิปลามเบิ้ลมาโอ้โหไม่ถึงว่ะ
Puro talento, extraordinario.
เราจะปั้นตัวเดียวนี่มันยากนะทุกคน จะ
Qué bien lo vio, atención.
มีแอสซิสต์ที่ 3ไหมก็ไม่รู้นะดูฟิลิปลามโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะทุกคน
La juega profunda. Tremendo corte, impecable, era peligroso.
บอกเลยนะ
Revienta la pelota sin sutilezas.
ตัวนี้นะ เวลาเล่นเกมรับนี่วิ่งโคตรเร็วนะทุกคน วิ่งตามยังไงก็ทันนะตัวนี้นะมาดูกันต่อ
Messi.
หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โห นิดเดียวนะเมื่อกี้นะเกือบได้หลุดว่ะทุกคน
Maradona.
แต่ก็ยังดักได้อยู่โอ้โหหลุดแน่นอน
Bellingham. Vio el desmarque, atención.
โอ้โห
Es un pase que rompe la defensa.
ไม่ผ่านว่ะ ยังไงซากาเรียไหลเข้ากลางมาเมสซี่
Zacarías. A ver esta. Si meten una buena contra puede terminar en gol.
ไหลเข้า หน้ามาให้ที่เอ็มบัปเป้
Pone bien el cuerpo limpio sin falta y se lleva la pelota.
เอ็มบัปเป้ ช้าช้าแล้วโดนอัดแล้วอัดอีกหนึ่ง
Mbappé.
ครั้งสองครั้งโอ้โหคลิกไปมา
El Manchester United se salva por poquito.
ไม่ไปไหนสักทีนะทุกคน
Timing perfecto para quitar la pelota.
ยังได้อยู่แล้วไหลต่อออกมา
Los habían agarrado mal parados en esta, ¿eh?
โอ้โหหลุดแล้วโอ้โหไม่ยิงดีกว่าทุกคน หมุนกลับ มาฟิลิปลามอยู่ไหนวะ
Está habilitado, puede ser el gol.
โอ้โหไม่ เติมขึ้นมาเลย
¡Qué bien se escapó!
โอ้โหนั่นไงเพิ่งจะขึ้นมานะทุกคน
Bellingham.
เป็น attacking ที่ไม่ค่อยเติมสักเท่าไหร่นะแต่ก็ ยังเติม
Abre el juego y lateraliza el ataque.
อยู่โอ้โห นิดเดียวอ่ะทุกคน
Buena chance para la contra.
ยังไงสวนกลับเร็วแล้ว
Envío profundo a la carrera.
หลุดเลยไหมหลุดเลยไหมแทงออกมาแล้วโดน จิ้มไว้โอ้โห
Adivinó la intención y se interpuso justito.
สบาย มาเบิ้ลออกมาโอ้โหยังติดเขาว่ะทุกคนตอนนี้เขาพับสนามบุกเราแล้วนะ
Está habilitado.
ยังไงจะยิงได้หรือเปล่า ไม่ได้ก็โดนฉกไปอีกหนึ่งครั้งเบิ้ลมาแบ็คแฮมไหลต่อมาที่ฟิลิปลามแล้วลองกระชากดู
Beckham. Lahm.
ไม่มีใครเข้าว่ะกระชากไปเองเลยก็แล้วกันนะมีความเร็วนะทุกคนดูฟิลิปลามมีความเร็วโอ้
Balón por el sector derecho, bien jugado.
โหไม่ได้ว่ะทุกคน
Gran quite, trabando con convicción.
โอ้โห หมดเวลานะ
Tiro libre, dice el árbitro.
อ้าวไม่หมดเวลาด้วยฟาวว่ะ ดูวิ่งไม่ทันเขาก็ไปชนเขานะฟิลิปลามโอ้โห ตัวนี้นะ ก็ถือว่าแบบ9/10เลยนะทุกคนให้นะก็ถือว่ามาเล่นดีอยู่นะทุกคนตั้ง105นะค่าพลังถือว่า โหดสุดๆนะก็จะ
5, 4, 3, 2, 1. Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido.
ประมาณ นี้เลยนะทุก คนนะถ้าใครมีก็ลองอัพตามแล้วก็ไปเล่น
El reloj marca que se ha terminado esta historia.
ตามดูได้นะทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
Alegría, emoción luego de un partido muy difícil.
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
Han logrado una enorme, enorme victoria.
ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับ
Ronaldo recibiendo el premio al mejor jugador del partido.
คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ